มหาลัยขอนแก่นเป็นมหาลัยที่หนึ่งที่ทำเรื่องกัญชงนะฮะมาโดยตลอดนะฮะโดยสรุปก็คือว่า สารสกัดจากกัญชงเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะเอา ผลผลิตเนี่ยไป ทำประโยชน์ทางด้านอาหารและเครื่องดื่มนะซึ่ง สามารถที่จะเอาไปใช้ได้หลายหลายรูปแบบด้วยกันนั้นซึ่งมหาลัยขอนแก่นเราในวันนี้ เราได้ทำเรื่องของกัญชงทั้งเม็ดพันธุ์และการปลูกจนกระทั่งเราพร้อมละ ที่จะนำไปปลูกในพื้นที่ขนาดใหญ่เพื่อให้ได้ผลผลิตจำนวนมาก นะเมื่อเราผลิตออกมาแล้วเนี่ยเราก็จะต้องเอาผลผลิตอันนี้ สารสกัดเหล่านี้นะครับที่เกิดจากดอกหรือเกิดจากใบนะครับ ไปใช้ในผลิตภัณฑ์อาหารและเครื่องดื่ม ซึ่งเราก็โชคดีมากนะครับที่เราได้รับเกียรติจาก คุณทอมเครือโสพลนะครับซึ่งเป็น ผู้ก่อตั้ง GTH แล้วคุณแดนนะซึ่งเป็น ผู้ก่อตั้งและบริษัทและผู้กำกับการบริหารบริษัท NRF นะซึ่งทั้งสองบริษัทนี้ จะเป็นบริษัทที่เขาจะนำผลิตภัณฑ์ของเราไปสู่การตลาดก็คือจะไปร่วมมือกับบริษัทผู้ผลิตอาหารและเครื่องดื่มรวมทั้งอาจจะมีพวกเวชภัณฑ์เครื่องสำอางด้วยนะครับเพื่อจะทำให้ เราสามารถที่จะปลูกได้ จำนวนมากแล้วก็มีคนรับผลผลิตเนี่ยไปใช้ให้เกิดประโยชน์ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะก่อให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกร ของของไทยเราก็คือว่า เมื่อเราปลูกแล้วสามารถนำผลผลิตไปใช้ได้ จำนวนมากเนี่ยเราก็จะเพิ่มพื้นที่ปลูกขึ้นเรื่อยๆ เกษตรกรก็จะมีรายได้ เกษตรกรก็อาจจะเปลี่ยนจากการปลูกมันสำปะหลังการปลูกอ้อยซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจหลักในปัจจุบันนี้ที่ถ้าเกิดว่าเราสามารถ นำกัญชงให้เป็นพืชเศรษฐกิจเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้ ลดพื้นที่การปลูกอ้อยและมันสำปะหลังก็จะมาปลูกกัญชงกันมากขึ้นก็จะทำให้ สิ่งแวดล้อมของภาคอีสานเราเนี่ยดีขึ้นด้วยครับ
วันนี้นะครับต้องขอบคุณนะครับมขอนแก่นทุกคนนะครับที่ทำให้ความฝันของคนไทย ที่จะมือมีพืชเศรษฐกิจใหม่ นะครับทำรายได้ให้กับชาวนาทำรายได้ให้กับประเทศชาติเนี่ยเกิดขึ้นแล้วนะครับเพราะวันนี้เราได้ปลูกเมล็ดแรกแล้วแล้วอีกไม่นานภายในไม่เกินเก้าสิบวันเราก็จะเห็น สิ่งที่มขอนแก่นกำลังมอบกลับให้กับประชาชนมาสู่สินค้าไทยที่ เราจะนำไปขายทั่วโลกอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ
คือธุรกิจที่จะรองรับนะครับผมว่ามันมี มันมีหลากหลายพอสมควรนะครับแล้วก็หวังว่ามันจะเป็น S curve ใหม่ นะครับให้กับทางภาคอุตสาหกรรมการเกษตรนะครับแล้วก็อาหารด้วยนะครับคือเชื่อไหมฮะว่าไอ้ต้นนี้นะครับสามารถดูดคาร์บอน นะครับ ดีกว่าไม้ยืนต้นหนึ่งสี่เท่า อันนี้คืออย่างหนึ่งนะทำไมผมถึงสนใจ นะครับต้นนี้ นะฮะ